ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คันเนี้ย ผมได้ทำการยึดอำนาจแล้ว มันเป็นของผมแล้ว วันนี้ก็เลยแบบงานมันก็น้อยๆกว่าทุกๆวันนะแต่มันก็มี ผมก็เลยแบบ ถือโอกาสมา นี่ มาดูเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ นี่53พอดีแบบเบื่อแล้วไง ลูกเดิมอะไรเงี้ย ก็เลยอยากทำเพราะมันผมยึดอำนาจเป็นของตัวเองแล้ว นะ ได้ ทำการเอาอะไรนะ ฝาไปควักเบ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเขาทำเสร็จแล้วไปเอามาประกอบกัน ปุ๊บอันนี้ ผมก็ไปปล้นมาจากคันเก่า เพื่อเอามาใส่คันนี้ นี่โซ่สเตอร์เหมือนกันก็ไปปล้นจากคันเก่ามาครับ คันนั้นก็ทำเดิม นั่นแหละ ได้รถใหม่แล้ว
ทำอะไรครับ
จะขยายอันนี้เขากิน
อ๋อครับ จัดการครับ
นั่นแหละ
อันนี้ลูกสูบลูกอะไรครับเนี่ย
ลูก99ไม่ใช่53 53
อ๋อครับครับ
ไปขยาย ช่วยจับหน่อย
ครับ ทำอะไรครับเนี่ย
เรียงแหวนอยู่ครับ
อ๋อ
ได้แล้วสวยงาม นี่ก็เจาะแล้วเรียบร้อย
ครับ
มาประกอบยาวไป
ครับโอเคครับ
อ่ะใกล้ความจริงฟังเสียงใช่ไหมพี่ตัน
ใช่ครับ
นะครับฟังเสียงลูก53ฮึม
เทียบไปยากหน่อย
ข้อเดิมครับ การ
นิ่มสบายรถตัวนี้ทน อะไรเงี้ย โอเค